นวดเปิดท่อน้ำนมประเด็นที่แม่ให้นมเข้าใจผิดคิดว่าเพิ่มปริมาณน้ำนมแม่ได้จริงเรื่องของการนวดเปิดท่อน้ำนมที่คุณแม่นะคะเนาะสงสัยแม่หลังคลอดนะคะมักจะมีความไม่เข้าใจเรื่องของน้ำนมแม่แต่ความฝันของคุณแม่ค่ะคืออยากมีนมแม่ให้ลูกกินและอยากมีนมแม่ให้ลูกกินเยอะๆแล้วก็เห็นบริการนะคะนวดเปิดท่อน้ำนมนะคะที่ให้บริการถึงที่บ้านแม่ให้นมก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะต้องทำแบบนี้นะเพื่อที่จะได้มีน้ำนมนะคะเนาะให้ลูกกินคือต้องคุยหลักการจริงนะคะเรื่องของการมาของน้ำนมแล้วก็ปริมาณน้ำนมให้คุณแม่ฟังก่อนความจริงก็คือว่าตอนที่คุณแม่ท้องนะคะเต้านมของคุณแม่ค่ะได้มีการเตรียมพร้อมนะคะในการสร้างน้ำนมไว้ให้ลูกแม่กินแล้วตั้งแต่ตอนที่อยู่ในท้องภายหลังจากที่แม่คลอดลูกเราจะต้องหาวิธีการเพื่อเอาน้ำนมในเต้าค่ะออกมาให้ลูกแม่กินซึ่งวิธีการที่จะเอาน้ำนมแม่ออกมาจากเต้านมของคุณแม่เพื่อให้ลูกของคุณแม่กินนั่นก็คือการอุ้มลูกมาดูดนมแม่หรือการบีบนมด้วยมือหรือปั๊มนมด้วยเครื่องนั่นเองค่ะสามวิธีนี้นะคะจะเป็นการเรียกน้ำนมออกมาจากเต้านมของคุณแม่ได้จริงไม่ว่าคุณแม่จะเอาลูกดูดนมบีบนมด้วยมือหรือว่าใช้เครื่องปั๊มนมทั้งสามวิธีการเหล่านี้จะไปกระตุ้นที่หัวนมและก็ลานนมของคุณแม่และหัวนมและก็ลานนมเองนะคะที่ถูกกระตุ้นจะส่งคำสั่งขึ้นมานะคะผ่านไขสันหลังแล้วก็มาบอกสมองกระตุ้นให้มีฮอร์โมนของการสร้างนมแม่เกิดขึ้นขณะเดียวกันก็จะไปสั่งให้มีฮอร์โมนทำให้น้ำนมแม่ไหลออกมาจากเต้าได้จริงสิ่งนี้ต่างหากที่จะทำให้น้ำนมของคุณแม่ค่ะไหลออกมาจากเต้านมแม่ให้ลูกแม่ได้กินจริงและความจริงอีกอันนึงนั่นก็คือว่าฮอร์โมนของการสร้างนมแม่ภายหลังจากที่หัวนมแล้วก็ลานนมของคุณแม่ได้รับการกระตุ้นฮอร์โมนนี้ค่ะจะพุ่งสูงสุดอยู่ในกระแสเลือดแม่แต่จะอยู่ในกระแสเลือดแม่ได้เพียงแค่สามชั่วโมงจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเน้นย้ำแล้วก็ให้คุณแม่ค่ะเอาลูกดูดนมทุกสามชั่วโมงหรือถ้าเอาลูกดูดนมไม่ได้ต้องบีบนมด้วยมือทุกสามชั่วโมงหรือใช้เครื่องปั๊มนมนะคะปั๊มนมทุกสามชั่วโมงและความจริงอีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือว่านมแม่หลังคลอดนะคะจะไม่ได้พุ่งออกมาจ้วกจักจ้วกจักปริมาณเยอะแยะมากมายนะคะไม่เหมือนกับคุณแม่ที่เขาให้นมลูกผ่านพ้นมาแล้วห้าเดือนหกเดือนนะเพราะน้ำนมในเต้าของคุณแม่จะค่อยๆนะคะนอนหลั่งออกมานะคะคุณแม่อาจจะเห็นนะคะว่ามีน้ำนมค่ะปุดที่หัวนมจากปุดเล็กเป็นปุดใหญ่มากขึ้นจากปุดใหญ่มากขึ้นก็เป็นหยดนะคะจากเป็นหยดก็หลายหยดเพิ่มมากขึ้นจนเห็นว่ามีปริมาณน้ำนมและปริมาณน้ำนมนั้นก็ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นดังนั้นการที่คุณแม่หลังคลอดนะคะจะมีน้ำนมแม่ให้ลูกกินและน้ำนมแม่เพิ่มขึ้นได้คุณแม่จะต้องทำอะไรสักอย่างโดยการที่เอาน้ำนมออกมาจากเต้าซึ่งการที่จะเอาน้ำนมออกมาจากเต้าได้นั้นนั่นก็คือปากลูกดูดนมบีบนมด้วยมือหรือว่าปั๊มนมด้วยเครื่องปั๊มนมนั่นเองค่ะส่วนการนวดเปิดท่อน้ำนมนั้นจะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เราจะเอามาใช้นะคะเพื่อแก้ปัญหาที่คุณแม่มีปัญหาคือท่อนมอุดตันนมเป็นก้อนคุณแม่ไม่สามารถที่จะเอาน้ำนมออกจากเต้านมของตัวเองได้นะคะไม่ว่าจะเป็นลูกดูดก็ไม่ออกบีบนมด้วยมือก็ไม่ออกหรือว่าปั๊มนมด้วยเครื่องก็ไม่ออกถ้าคุณแม่มีปัญหานี้การนวดเปิดท่อน้ำนมก็พอจะช่วยแต่ว่านวดแล้วนะคะก็จะต้องมีการกระตุ้นจี๊ดบีบนมออกด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้น้ำนมในเต้าของคุณแม่ค่ะ ออกมาได้แล้วก็น้ำนมเพิ่มขึ้น ดังนั้นแม่หลังคลอดทุกคนนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องนวดเปิดท่อน้ำนมทุกคนนะหัวใจสำคัญที่จะทำให้คุณแม่มีน้ำนมไหลออกมาจากเต้านะคะและมีน้ำนมแม่ให้ลูกกินเยอะแล้วก็ปริมาณมากพอนะคะนั่นก็คือการที่คุณแม่ต้องเอาลูกมาดูดนมบ่อยๆบีบนมด้วยมือหรือว่าปั๊มนมบ่อยๆนะคะทุกสามชั่วโมงวันละแปดครั้งนั่นเองถ้าคุณแม่นะคะมีปัญหาท่อมนมอุดตันเป็นก้อนที่เต้านะคะการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นคลินิกนมแม่พยาบาลนมแม่ใกล้ชั้นนะคะเนาะให้เขาค่ะได้ช่วยดูแลคุณแม่เพราะบางทีปัญหานมแม่อาจจะไม่ได้แก้เพียงแค่นวดเปิดท่อน้ำนมค่ะต้องมีการประเมินหลายๆอย่างร่วมด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นคุณแม่ค่ะอาจจะอุ้มลูกดูดนมไม่ถูกวิธีก็สอนปรับท่านะคะเพื่อให้คุณแม่อุ้มลูกได้ถูกวิธีนะคะลูกดูดถูกวิธีเพื่อให้น้ำนมไหลออกมาได้ดีนั่นเองสอนวิธีการบีบนมด้วยมือนะคะหรือว่าการปั๊มนมอย่างถูกวิธีนะคะก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดปัญหาท่อมนมอุดตันหรือว่าก้อนที่เต้าค่ะ